ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก็คือ พหูสูตรมีองค์ห้า คำว่าพหูสูตรก็คือ เป็นผู้ที่ ได้ยินมากได้ฟังมาก แล้วก็ ทรงจำธรรม จำพระธรรม แล้วก็รู้ศิลปะ วิทยามาก เป็นผู้ผู้ที่เรียนมาก เป็นผู้ที่ศึกษามาก หรือว่า เป็นผู้ที่คงแก่ การเรียนพระพุทธพจน์ การเรียนพระพุทธพจน์ก็คือ เรียนรู้ ถึง สรุปแล้วก็คือรูปนามขันธ์ห้า ถ้าย่อลงแล้วก็คือรูปนาม ให้รู้ว่า รูปนามนั้นเป็นไตรลักษณ์ก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน อาฉะนั้นผู้ที่ ได้เรียนมากได้รู้มากใน พระพุทธพจน์ หรือว่าในพระไตรปิฎก ก็ถือว่าเป็นพหูสูตร คือเรียนรู้พระธรรมนั่นเอง ในประการที่สองก็คือทัตตา ทรงจำเอาไว้ได้ นอกจากการเรียนรู้ พระธรรมแล้วเนี่ย เรียนรู้พระไตรปิฎกแล้วเนี่ย ก็ต้อง จำเอาไว้ให้ได้ ก็เพื่อที่จะได้ทบทวน พระธรรมที่ตนเองเรียนมาแล้วเอาไว้ได้นั่นเอง เมื่อ ทรงจำไว้ได้นั่นก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีสัญญาดีหรือว่ามีโยนิโสมนสิการดีเป็นคนมีสติ ที่ดี คอยทบทวนคอยแสวงหา พระพุทธพจน์อยู่เนืองๆในประการที่สาม วจสาปริจิตา ว่าได้คล่องแคล่ว นั่นก็หมายถึงว่า เมื่อเรียนรู้พระพุทธพจน์แล้ว ทรงจำไม่ได้แล้ว ในประการต่อมาก็คือ จะต้อง เทศได้คล่องแคล่ว สาธยายธรรมได้อย่างคล่องแคล่ว เป็นผู้ที่สามารถที่จะ แยกแยะ พระธรรมที่ตนเองได้เรียนมาแล้ว ให้กับผู้ฟังเข้าอกเข้าใจ ในประการที่สี่ก็คือ มนสานุเปขิตา มองเห็นได้ด้วยใจ นอกจากที่จะ เรียนรู้พระพุทธพจน์มาแล้วทรงจำไม่ได้แล้วว่าได้คล่องแคล่วแล้วเนี่ย ตัวเองจะต้องเข้าอกเข้าใจ และใส่ใจถึงพระพุทธพจน์ที่ตนเองได้ เรียน รู้มา เพื่อที่จะ ได้เข้าอกเข้าใจฝังจิตฝังใจของตนเอง ก็คือ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือเอาใจใส่นั่นเอง ในประการที่ห้า ทิฏฐิยา สุปฏิวิธา เห็นเนื้อความได้ปรุโปร่ง ถ้าภาษา อาจารย์สมัย ก่อนๆเขาก็จะพูดเป็นทำนองว่าขบ ธรรมะได้แตก ก็คือเข้าจิตเข้าใจใน พระธรรมได้ทะลุปุโปง รู้ถึงองค์ธรรม รู้ถึงสภาวะธรรม ที่ ธรรมนั้นๆ ที่ตนเองได้ร่ำเรียนมาและนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้เข้าใจให้แยกแยะจนแจ่มแจ้งใจ ของ ตนเอง ผู้ที่เป็นพหูสูตรนั้นจะต้องมีองค์ห้านี้ จึงถือว่าเป็นผู้ ที่ที่จะทรงจำ พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ได้มาก ก็ถือว่าเป็นพหูสูตรเป็นผู้รู้ หรือว่า บางทีเขาก็เรียกผู้ที่รู้พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากๆว่า ตู้พระธรรมเคลื่อนที่ นั่นก็เป็น หนึ่งในพหูสูตรที่ได้เรียนได้ทรงจำได้บอกกล่าว ได้ เข้าใจแล้วก็ได้สามารถที่จะ เข้าใจพระธรรมได้ทะลุปุโป่ง อาตมาภาพก็นามหลักของพหูสูตรที่มีองค์ห้ามาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร